ผมว่าใครๆก็เริ่มจะมองภาพอนาคตออกนะครับว่าการค้นหาข้อมูลผ่าน Google นั้นจะไม่ใช่อนาคตของการค้นหาข้อมูลของมนุษย์เราอีกต่อไปนะครับ หลังจากที่พวกเขาได้ครอบครองตำแหน่งนี้มานานกว่า ยี่สิบแปด ปีเลยก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ เพราะว่าคนรุ่นใหม่เองได้มองหาข้อมูลผ่านแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นอย่าง TikTok แทน หรือแม้กระทั่งการเกิดขึ้นของ Generative เอ ไอ อย่าง ChatGPT นะครับที่กำลังท้าทายความสามารถเดิมๆของ Google และพฤติกรรมของผู้บริโภคกำลังถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในการค้นหาข้อมูลบนโลกออนไลน์ แล้วเครื่องจักรทำเงินจากธุรกิจโฆษณานะครับที่สร้างรายได้กว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Alphabet บริษัทแม่ของ Google ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับและถ้ารายได้ส่วนนี้เองเนี่ยสูญหายไปมันจะเกิดอะไรขึ้นกับ Google เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดถึงประเด็นของ Google กันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเป็นเรื่องราวของการเตรียมพร้อมของ Google นะครับสำหรับอนาคตที่ระบบ Search Engine ของพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เครื่องจักรทำเงินให้กับพวกเขาอีกต่อไปนะครับก็ต้องเรียกได้ว่าตั้งแต่ยุคที่ Larry Page และ Sergey Brin เองเนี่ยได้ลาออกจากสแตนฟอร์ดแล้วก็ไปสร้างบริษัท Google ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาได้ใช้โรงรถในบ้านเช่าหลังหนึ่งนะครับ เปิดเป็นที่ทำการบริษัทแห่งแรกนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบริษัทในซิลิคอนวัลเลย์ส่วนใหญ่ก็ทำกันนะครับ มักจะไปเปิดกันในโรงรถ โปรแกรม Search Engine ของพวกเขาเองเนี่ยเป็นที่รู้จักดีอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะในมหาวิทยาลัยอย่างสแตนฟอร์ด มีการค้นหาผ่าน Google ในแต่ละวันเนี่ยราวๆ หนึ่งแสน ครั้งนะครับ ตอนนั้นหลังจากเปิดตัวเองเนี่ยผู้คนต่างหลงรัก Google ตั้งแต่แรกพบนะครับ ด้วยความเรียบง่าย หน้าเว็บที่สะอาด แล้วก็ทำงานด้วยอย่างรวดเร็วนะครับ มันเป็นการเติบโตแบบปากต่อปากแทบจะทั้งสิ้นนะครับ โดยที่พวกเขาเองเนี่ยแทบจะไม่ต้องเสียเงินโปรโมทอะไรเลยด้วยซ้ำ เทคโนโลยีจากงานวิจัยของ Google อย่าง PageRank เองเนี่ยได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของมนุษย์เราไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าในยุคก่อนหน้าเองเนี่ยเราจะเห็นเว็บส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเว็บ Directory ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ คล้ายๆกับในบ้านเราก็คือสนุกกระปุกอะไรทำนองนี้นะครับ หรือในเว็บไซต์ต่างประเทศที่ดังๆในตอนนั้นก็คือ Yahoo แต่ Google เนี่ยทำสิ่งที่แตกต่างนะครับ สุดท้ายพวกเขาก็สามารถหาโมเดลธุรกิจที่สำคัญมากๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการโฆษณา เพราะว่าการที่เราผู้คนที่ต้องการลงโฆษณาต้องมาบิดตาม keyword นะครับ เพราะฉะนั้น Google เองเนี่ยแทบจะทำเงินตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในทุกๆวันนะครับ มันมีคำหรือวลีนับล้านคำนะครับที่ผู้คนกำลังค้นหา ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าและบริการให้ไปทั้งสิ้นนะครับ และโมเดลดังกล่าวนี้เองนะครับก็ทำรายได้ให้กับ Google มาเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องจักรทำเงินหลักของพวกเขาเลยด้วยซ้ำนะครับ ลองพิจารณาดูตัวเลขจากปีที่แล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม เอง Google สร้างรายได้จากโฆษณาได้ราวๆ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งมันคิดเป็นกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมที่ประมาณ สามแสนเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ ดังนั้นรายได้ส่วนใหญ่ของ Alphabet นะครับที่เป็นบริษัทแม่ของ Google จึงมาจากการโฆษณา และมันมีบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจนะครับของซุนดาพิชัย ซี อี โอ ของ Google นะครับที่ไปพูดระหว่างการประชุม ซี อี โอ Summit ของทวีปอเมริกานะครับ ซึ่งส่วนตัวของซุนดาเองเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าตอนนี้เรื่องของเว็บไซต์รวมถึงการค้นหาเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ มันสามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับแอปโซเชียลมีเดียรูปแบบแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นอย่าง TikTok นะครับและเทคโนโลยีอย่าง Generative เอ ไอ เนี่ยกำลังท้าทาย Google เป็นอย่างมากนะครับในความหมายของการค้นหาข้อมูลออนไลน์นะครับมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆนะครับที่ทุกวันนี้เองเนี่ยตัวของซุนดาพิชัยเขาเองเนี่ยก็ยังใช้งานเว็บไซต์อยู่ตลอดเวลานะครับเขาตื่นมาทุกเช้าแล้วก็อ่าน Techmeme นะครับซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมข่าวที่เต็มไปด้วยลิงก์ต่างๆนะครับซึ่งเขาเองเนี่ยสามารถเข้าผ่านทางเว็บได้เท่านั้นนะครับแต่แม้ว่าเขาเองจะชอบเทคโนโลยีเว็บแบบเก่าๆนะครับที่ทำการค้นหาผ่านเว็บไซต์แต่การเกิดขึ้นของเทคโนโลยีอย่าง ChatGPT เองเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับว่ามันกำลังขึ้นมาท้าทายอำนาจของ Google ในเครื่องมือค้นหา แล้วก็ท้าทายขุมทรัพย์ทางการเงินของ Google ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าหากในอนาคตเองเนี่ยผู้คนไม่ค้นหาข้อมูลต่างๆผ่าน Google นะครับที่ทำ Index ออกมาแล้วก็ส่งลิงก์ให้เราเข้าไปคลิกแล้วก็ไปอ่านข้อมูล ตอนนี้ผมว่ากลุ่มผู้ใช้งาน Early Adopter เองเนี่ยก็คงจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะใช้ Google น้อยลงไปนะครับ แล้วก็ไปใช้เครื่องมือแชทบอทต่างๆนะครับที่มีอยู่มากมายในตอนนี้เป็นหลักซะแล้วนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะให้ผลลัพธ์ที่เราต้องการจริงๆนะครับ โดยแทบจะไม่ต้องไปคลิกอะไรต้องมาใส่ keyword วุ่นวายนะครับ ต้องมานั่ง compare เนื้อหาในเว็บไซต์ต่างๆ เหมือนในอดีตต่อไป เพราะว่าแชทบอทต่างๆ เหล่านี้เองเนี่ยสามารถรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วก็สรุปมาให้เราได้เลยนะครับ มันได้กลายเป็นภัยคุกคามที่สำคัญมากๆนะครับ ต่อเครื่องจักรทำเงินของ Google ที่ทำรายได้กับพวกเขาในสัดส่วนสูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ มันเป็นภัยที่น่ากลัวมากๆนะครับมันไม่น่าแปลกใจนะครับว่า Google ได้ทำการเปิดตัวแชทบอทของพวกเขาออกมาเช่นเดียวกันนะครับ ที่ตอนแรกออกมาเป็น Google Bard นะครับ ก่อนที่จะแปลเปลี่ยนมาเป็น Gemini อย่างที่เราได้เห็นในทุกวันนี้นะครับ แล้วก็มีเวอร์ชันที่เป็น Advanced Version นะครับ ที่ต้องเสียค่าสมาชิกรายเดือนนะครับ ราวๆ ยี่สิบ ดอลลาร์ ต่อเดือนนะครับ ซึ่งจะถูกรวมอยู่ในแพ็กเกจของ Google One นะครับ เอาจริงๆ Gemini เวอร์ชัน Advanced เองเนี่ยก็ถือเป็นแชทบอทตัวแรกนะครับที่ตัวผมเองนะครับสมัครสมาชิกรายเดือนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอดูอนาคตของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสมากกว่าคู่แข่งของพวกเขาอย่างเห็นได้ชัดนะครับไม่มีใครที่สามารถทำเรื่องข้อมูลต่างๆรวบรวมข้อมูลต่างๆ training ข้อมูลได้เยอะมหาศาลเท่าที่ Google มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าประสบการณ์ของพวกเขากว่าเกือบ สามสิบ ปีนะครับที่ทำการ index ข้อมูลโดยเฉพาะเรื่องของ text ข้อความต่างๆเนี่ย Google ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนะครับซึ่งเมื่อมีการพัฒนา Gemini Advanced ออกมาเนี่ยเราเริ่มได้เห็นผลลัพธ์ของมันแล้วนะครับว่ามันฉลาดกว่าเจ้าอื่นๆนะครับในบางงานอย่างชัดเจนมากๆนะครับซึ่งแน่นอนนี่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Gemini ของ Google เนี่ยก็จะเป็นแชทบอทที่มีความฉลาดที่สุดนะครับแล้วก็ตอบโจทย์มนุษย์เรามากที่สุดเพราะ Google เองเนี่ยดีไซน์แชทบอทของพวกเขาแตกต่างจากเจ้าอื่นๆนะครับที่อยู่ตามท้องตลาดพวกเขาต้องการรวมความสามารถทุกอย่างไว้ในตัวแชทบอทเพียงตัวเดียวสามารถทำได้ทุกสิ่งนะครับทั้งเรื่องข้อความรูปภาพวิดีโอหรือต่างๆมากมายนะครับที่เป็นส่วนผสมกับบริการที่เป็น Google Service อยู่แล้วนะครับ Gmail ทั้ง Google Docs หรือว่า YouTube และอีกมากมายนะครับที่สามารถนำ Gemini ไปใช้ประโยชน์ ก็ต้องบอกว่าตัวสุนดาพิชัยเองเนี่ยกำลังทดลองกลยุทธ์ใหม่ของพวกเขานะครับสำหรับสิ่งที่ Google กำลังนำเสนออยู่ในตอนนี้เพราะว่าถ้าดูจากโมเดลธุรกิจจริงๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว Gemini เองก็ไม่ได้มาแทนที่ Search Engine ของ Google นะครับแต่มันเหมือนเป็นการสร้างทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภคนะครับว่าตลาดจะตอบรับกับโปรแกรมแชทบอทรูปแบบใหม่เหล่านี้อย่างไรนะครับมันจะถูกทดแทนเลยทีเดียวหรือไม่ในอนาคตเนี่ยไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้นะครับสิ่งที่เรียกว่า Multimodal นะครับเป็นหนึ่งในสิ่งที่สุนดาพิชัยชื่นชอบมากๆเกี่ยวกับโมเดล Gemini มันเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่สำคัญมากๆนะครับที่ Google เนี่ยมองว่ามันทำให้มีความแตกต่างจาก ChatGPT ของ OpenAI รวมถึง Copilot เอ ไอ ของ Microsoft นะครับซึ่งเทคโนโลยีเบื้องหลังมันก็มาจาก OpenAI เช่นเดียวกันนะครับมันหมายความว่า Gemini เองเนี่ยได้รับฝึกอบรมเกี่ยวกับข้อมูลในหลายรูปแบบนะครับไม่ใช่แค่ข้อความแต่ยังรวมถึงภาพเสียงรวมถึง coding ด้วยนะครับมันทำให้ตัว Gemini ของ Google เนี่ยมีความยืดหยุ่นและมีความคล่องแคล่วรวดเร็วมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับส่วนตัวผมเองก็ลองใช้ Gemini Advanced ในหลายๆส่วนนะครับก็พบว่ามันมีความเร็วนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆเร็วมากๆแล้วก็มีความคล่องตัวมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเมื่อเทียบกับ ChatGPT แต่ว่าความสามารถของมันบางอย่างเนี่ยก็อาจจะยังแพ้ ChatGPT อยู่นะครับเพราะว่าตัว ChatGPT เองเนี่ยเป็นคนเปิดโลกของ Generative เอ ไอ ขึ้นมานะครับทำให้ในช่วงแรกๆเนี่ยผู้คนแห่กันเข้าไปใช้ ChatGPT มากกว่านะครับทำให้ได้รับ feedback จากผู้คนผู้ใช้งานแล้วก็มันสามารถที่จะปรับปรุงคุณภาพโดยเฉพาะการถามตอบสิ่งต่างๆเนี่ย ChatGPT เนี่ยดูเหมือนจะมีความสามารถที่เหนือกว่านะครับ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านพ้นไปเนี่ยอย่าประมาทตัว Gemini นะครับ เมื่อมันได้เรียนรู้การใช้งานได้รับ feedback จากผู้คนไปเนี่ยมันก็จะยิ่งฉลาดเหมือน ChatGPT นั่นเองนะครับ ตอนนี้ Google ก็ได้ทำการทดลองใช้งานแบบคู่ขนานไปก่อนนะครับ โดยสร้าง interface ขึ้นมานะครับสำหรับ Gemini เองที่แบบฟรีที่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้ได้นะครับ ถ้าใครเข้า Google พิมพ์ไปในบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าบางครั้งมันตอบออกมาเป็นแชทบอทนะครับ ซึ่งมันก็ดู ยู ไอ งงๆอยู่บ้างในบางครั้งนะครับ คราวนี้มามองถึงวิสัยทัศน์ของพวกเขากันบ้างนะครับ เพราะว่าเมื่อทาง Gemini Advanced เองเนี่ยไปทางรูปแบบของ Subscription นะครับ คล้ายๆกับบริการ Google Service อื่นๆนะครับ โมเดลมันต่างกันชัดเจนมากๆนะครับกับ Google Search Engine เองที่มีรายได้จากโฆษณา และเป็นรายได้หลักเครื่องจักรทำเงินของพวกเขาด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ซุนดาพิชัยมองก็คือ พวกเขาจะไม่มีการหยุดในส่วนของ Search Engine แบบเดิมๆไปเลยนะครับ ไม่มีแบบให้ทุกคนเปลี่ยนมาใช้แชทบอททั้งหมด แต่ว่า Google วางแผนที่จะผลักดันให้ทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างสูงสุด มีความเหมาะสมระหว่างคุณภาพของข้อมูลและข้อเท็จจริงของข้อมูล ซุนดาเองเนี่ยก็ยังไม่ออกมาพูดอย่างชัดเจนนะครับว่าเทคโนโลยีแชทบอทของพวกเขาที่เป็นเวอร์ชัน Advanced เองเนี่ยจะมีรูปแบบการโฆษณาหรือไม่ในอนาคตนะครับ แต่ถ้าเรามองเห็นภาพสิ่งที่เกิดขึ้นกับ YouTube มันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามันมีทั้งรูปแบบที่ไม่มีโฆษณาและมีโฆษณานะครับ YouTube Premium เองเราสามารถข้ามโฆษณาเหล่านี้ไปได้เสียรายเดือนไปนะครับ และโมเดลนี้ของ Google เองเนี่ยค่อนข้าง work นะครับ เพราะว่ามันมีกลุ่มฐานผู้ใช้งานอีกมากมายนะครับที่ยอมที่จะดูโฆษณาแล้วก็ไม่ได้ใช้บริการพรีเมียม Google ก็สามารถเลือกโมเดลธุรกิจได้นะครับว่าพวกเขาก็สามารถที่จะแบ่งไปฝั่งของ Subscription รวมถึงฝั่งที่ต้องดูโฆษณา ซึ่งในอนาคตเนี่ย Gemini มันก็อาจจะเป็นรูปแบบนั้นเช่นเดียวกันก็เป็นได้นะครับ แต่สิ่งที่ค่อนข้างต่างกันนะครับระหว่าง Search Engine YouTube กับพวกเทคโนโลยี Generative เอ ไอ นะครับนั่นก็คือเรื่องของต้นทุนในการประมวลผลนั่นเอง เพราะว่าทางฝั่ง เอ ไอ เนี่ยเรียกได้ว่าสูบพลังการประมวลผลสูงมากๆนะครับ โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยี Large Language Model และเขาได้กล่าวปิดท้ายไว้ได้อย่างน่าสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือประสบการณ์ Generative เอ ไอ เนี่ยควรจะเป็นเรื่องของจินตนาการของผู้คนนะครับ เหมือนกับเด็กที่ไม่รู้ว่ามันมีข้อจำกัดอะไรนะครับ เวลาจินตนาการถึงอะไรบางอย่าง เหมือนกับยุคแรกๆของการเกิดขึ้นของเว็บนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Google ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไรก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ